สวัสดีครับและสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาติวคณิตศาสตร์ O-NET ม.3 กันต่ออีกนะครับนุกครับแต่ว่าก่อนจะติวนั้นใครที่ยังไม่มีชีตประกอบการเรียนหนูสามารถคลิกที่ชื่อคลิปด้านบนหรือเพิ่มเติมใต้จอด้านล่างเนี่ยนะครับหนูแล้ว Loadชีทมาใช้ได้เลยฟรีๆครับหนูครับอีกประการหนึ่งครับหากใครต้องการเรียนฉบับเต็มๆทุกบททุกตอนนะครับหนูกดติดตามนะครับแล้วสแกน QR code ที่กลางจอนี่นะครับแล้วทักแชทไปขอลิงก์เรียนฉบับเต็มๆได้ฟรีเช่นกันครับหนูครับ เอาละครับถ้าหากว่าพลั่งพร้อมดีแล้วมาเรามาดูตอนถัดไปกันอีกครับหนูครับ มาทัศนะข้อต่อไปอีกสิครับหนูครับโอ้ยไอ้โจข้อนี้นี่รายมาซะยาวเขียนมาซะเยอะ หนูลองตั้งสติอ่านก่อนเนอะนิดนิด ไอ้ข้อนี้หนูมันมีแม่น้ำอยู่ตรงนี้นี่แม่น้ำนะครับมีแม่น้ำอย่างนี้ เสร็จแล้วเนี่ยหนูมีที่ดินครับสี่เหลี่ยมอยู่ติดแม่น้ำงี้นี่มีที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมติดแม่น้ำแล้วไอ้ที่ดินสี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็มีความกว้างมันก็มีความยาวทีนี้ครูขออนุญาตสมมุติก่อนเลยครับ สมมุติว่าไอ้ที่ดินสี่เหลี่ยมของหนูเนี่ยมันมีความกว้างเท่ากับ x สมมตินะมันกว้างเท่ากับ x ทีนี้มันมีโค้ดลับอยู่ตัวหนึ่งโจทย์บอกมา โจทย์บอกว่าไอ้ด้านยาวตรงเนี้ยด้านยาวตรงเนี้ย มันจะยาวกว่าด้านกว้างไป13เมตรครับ ไอ้ด้านยาวตรงเนี้ยมันจะเยอะกว่าด้านกว้างไปอีก13เมตร เฮ้ย ไอ้กว้างมันเท่ากับ x เพราะฉะนั้นไอ้ยาวมันก็ต้องเท่ากับ x บวก13สิจริงไหมมันจะได้เยอะกว่าไปอีก13เมตรไง เพราะนั้นไอ้ด้านยาวต้องเท่ากับ x บวก13อย่างนี้ครับผมครับ ทีนี้ โจทย์บอกว่าถ้าเอาความยาว3ด้านที่ไม่ติดแม่น้ำก็คือไอ้ที่ครูกำลังเล็งเงาเนี่ยนะครับความยาว3ด้านที่มีติดแม่น้ำคือไอ้3ด้านนี้นะครับเอาความยาว3ด้านนี้มาบวกกันมันจะเท่ากับ49พอดีครับ3ด้านรวมกันนี่จะเท่ากับ49พอดีนี่ เฮ้ย ไอ้ตรงเนี้ยมันเท่ากับ x แสดงว่าไอ้ฝั่งตรงนี้มันก็ต้องเท่ากับ x ด้วยครับเพราะว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าซ้ายขวามันก็ต้องยาวเท่ากันส่วนไอ้ข้างบนนี่มันยาวเท่ากับ x บวก13อยู่แล้วนะครับข้างบนน่ะเท่ากับ x บวก13นั่นแหละหนูเอา3ตัวน่ะบวกกันครับ คือเอา x บวก x กับ13แล้วก็บวกอีก x เนี่ยเอาไอ้3ตัวนี้บวกกันนะครับเขาบอกว่ามันจะเท่ากับ49พอดีเท่ากับ49พอดี ถามตุ่มเดียวครับถ้าเป็นเช่นนี้แล้วก็สี่เหลี่ยมนี้จะมีพื้นที่เท่าไหร่ครับ ให้หาพื้นที่สี่เหลี่ยมถามว่าไอ้สี่เหลี่ยมนี่มีพื้นที่เท่าไหร่ เอ้าหนูไล่ตามก้นครูมาแค่นี้ก่อนนะเอาแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวจะไปหาพื้นที่พื้นแท้นะไม่ยากไม่ยากไม่ยาก Step ต่อไปครับหนูแก้สมการนี่ก่อนครับนี่แก้สมการตัวนี้เล็กน้อย แก้งี้ครับ หนูย้าย13ตัวนี้นะครับจากบวกข้ามฟากมาเป็นลบนี่ย้ายข้างธรรมดาครับก็เป็น49ลบ13ลบแล้วเหลือเท่าไรวาเหลือ36นะครับ49ลบ13เสร็จแล้วหนูเอา x x x บวกกัน3ตัวครับเนี่ย x x x บวกกัน3ตัวมันก็จะกลายไปเป็น 3x จริงไหมถ้าบวกกันนี่เอาจำนวนตัวไว้หน้าหนูจึงได้ว่า 3x เท่ากับ36เสร็จแล้วเอาวสานหน่อยหนูย้าย3ตัวนี้ครับจากคูณลงมาเป็นหารคูณไขว้ย้ายข้างอยู่เป็นคูณย้ายมาเป็นหารมันจะได้ x เท่ากับ36หาร3หนูลองตัดหนูลองทอนดูนะครับ36หาร3เนี่ย เอา3ไปตัด36ครับได้12พอดี ได้ x เป็น12ครับ แสดงว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยความกว้างมันคือ12ครับ สี่เหลี่ยมนี่นะครับความกว้างคือ12แล้วความยาวคืออะไรครับความยาวเท่าไหร่ ก็เอา x บวก13ก็คือเอา12บวก13ก็จะได้ว่าไอ้สี่เหลี่ยมนี่มีความยาวเป็น25ครับ ยาว25แล้วเอาวสานเสียเลยอยากได้พื้นที่ อยากรู้ว่าไอ้สี่เหลี่ยมนี่มีพื้นที่เท่าไหร่ก็แค่เอากว้างไปคูณยาวไงครับหนู สี่เหลี่ยมนี่หาพื้นที่เอากว้างคูณยาว กว้างคือ12ยาวคือ25ใช่ไหมยาวคือ25หนูคูณกันออกมานะครับหนูจะได้พื้นที่สี่เหลี่ยมเนี่ยมีขนาดเป็น300ตารางเมตรครับตรมครับตารางเมตรจบข่าว ข้อถัดไปอีกสิครับหนูครับเอาหนูลองหยุดวิดีโอไว้สักนิดแล้วก็คิดเองสักหน่อยก่อนนะ ไอ้ข้อเนี่ยหนูเขาบอกหนูว่ามันมีสี่เหลี่ยมอยู่อันหนึ่งเนี่ยนะครับและไอ้สี่เหลี่ยมอันเนี้ยหนูมันมีความกว้างเท่ากับ x เอาจุดบอกเลยนะครับจุดบอกเลยความกว้างเป็น x แล้วมีความยาวตรงเนี้ยครับหนูมีค่าเท่ากับ x บวก6เอาเขาว่างั้นโจทย์ว่างั้น เสร็จแล้วโจทย์บอกว่าถ้ากำหนดให้พื้นที่สี่เหลี่ยมนี้มีค่าเป็น91ถามตูมเดียวครับเอาความยาว4ด้านรวมกันจะยาวเท่าไหร่เอาความยาวรอบรูป4ด้านบวกกันหมดนี่4ด้านบวกกันหมดมันจะยาวสักเท่าไหร่นี่โจทย์ว่าอย่างนี้โจทย์ว่าอย่างนี้ เอาหนูลองตั้งสติวัดลงวัดรูปอันนี้ให้ทันครูก่อนนะ ส่วนวิธีคิดนะเดี๋ยวมี ทีนี้กระบวนการคิดถัดไปแนะนำนั้นไซให้ทำอย่างนี้ เขาบอกว่าพื้นที่เท่ากับ91ก็แสดงว่าหนูเอากว้างคูณก็ยาวนะครับเอากว้างคูณก็ยาวมันจะได้91พอดีจริงไหมจริงไหม ข้อนี้ความกว้างคือ x ครับ ความยาวก็คือ x บวก6ครับเอาโจทย์บอกมาไง และเอา x กับ x บวก6คูณกันเนี่ยมันต้องได้91อย่างว่านะมันต้องได้91นะหนูนะ อุ้ยมันก็ต้องแก้สมการนี้แหละ และสมการนี้ถ้าจะแก้ยังไง ใครอยากให้ไวทำงี้ อยากแก้สมการนี้ให้ไวหนูจับจ้องมองครูให้ดีนะ อันว่า91เนี่ย91เนี่ยครูขออนุญาตแบ่งเป็น7คูณกับ13ครับ91นะครับขอแบ่งเป็น7คูณ13ครับหนูไม่เชื่อลองคูณดูครับเอา7คูณ13ได้91พอดีเสร็จแล้วถึงจอดสำคัญหนูดูนะ อันว่า x กับ x บวก6เนี่ยมันคือตัวเลข2ตัว x กับ x บวก6เนี่ยมันจะเป็นจำนวน2จำนวนซึ่ง ตัวหลัง มันจะมากกว่าไป6แต้ม ตัวหน้าเป็น x ตัวหลัง x บวก6แสดงว่าไอ้ตัวหลังเนี่ยมันจะมากกว่าตัวหน้าไป6แต้มเฮ้ย หนูดูตรงนี้ครับ7กับ13นี่มันก็เป็นจำนวน2จำนวนครับแล้วตัวหลังคือ13เนี่ยมันมากกว่าตัวหน้าไป6แต้มเหมือนกันนี่ว่าจริงไหม ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่ามันฝาแฝดกันนี่ว่าเนี่ยมันเหมือนกันเดะเลยเนี่ยนะมันเหมือนกันหลังมากกว่าหน้าเนี่ยหลังมากกว่าหน้าไป6แต้มหลังมากกว่าหน้าไป6แต้มเนี่ยมันเหมือนกันเดะเลยอ่ะอีรอบเดียวกันเลยอ่ะ ถ้าเจอโจทย์อย่างเงี้ยหนูสามารถสรุปได้เลยนะครับว่าหน้าต้องเท่ากันหน้า ก็คือ x มันต้องเท่ากับ7ครับ และหลังก็ต้องเท่ากับหลังครับหลังก็ต้องเท่ากับหลังครับคือ x บวก6นะครับมันจะต้องเท่ากับ13อ้าวมันฝาแฝดกันนี่ว่าแสดงว่าหน้าต้องเท่ากันหน้าแล้วหลังก็ต้องเท่ากับหลังครับหนู อุ้ยแล้วหนูสังเกตไหมว่าไอ้ที่บอกว่าหน้าเท่ากับหน้าแสดงว่า x เท่ากับ7แก้สมการเสร็จแล้วครับแก้สมการเสร็จแล้วครับตอบแล้วครับว่า x เป็น7ครับ ไอ้ตัวหลังไม่เล่นก็ได้ครับเนี่ยตัวหลังไม่ต้องเล่นไม่ต้องทำก็ได้เนี่ยตัดทิ้งเลยไม่ต้องเล่นก็ได้ตัวหลังไม่เล่นหรือถ้าใครจะเล่น มันก็จะได้คำตอบเดิมนะครับ หนูลองเล่นดูสิครับย้าย6เนี่ยจากบวกมาเป็นลบนะครับจะได้ว่า x เท่ากับ13ลบ6ก็คือได้ x เป็น7เหมือนเดิมเห็นไหมมันได้คำตอบตัวเดิมเพราะนั้นตัวหลังไม่ต้องเล่นก็ได้เสียเวลาตัดทิ้งไปเลยนะฮะตัวหลังนี่ไม่เอาก็ได้เลยนะเอาแค่นี้ก่อนเอาแค่นี้ก่อนเอาแก้สมการหา x สำเร็จละ1จุดเอาเคลียร์ไป แล้วก็มาปิดฉากอวสานอ้าวหนูได้ x แล้วนะครับ x เป็น 7 แสดงว่าไอ้สี่เหลี่ยมเนี่ยมันมีความกว้างเท่ากับ x ก็คือกว้างเท่ากับ 7 แล้วยาวเท่าไหร่ครับยาวเท่าไหร่ก็ต้องเอา x ไปบวกอีก 6 ก็คือเอา 7 ไปบวกอีก 6 ก็จะได้ว่าความยาวเป็น 13 ครับความยาวเป็น 13 ด้านขวานี่ยาวด้านขวานี่กว้าง 7 แสดงว่าด้านซ้ายก็ต้องกว้าง 7 ด้วยด้านบนยาว 13 แสดงว่าด้านล่างก็ต้องยาว 13 ด้วยจริงไหมยาว 13 ด้วยเขาถามครับถ้าเป็นเช่นนั้นความยาวรอบรูปนี่มันเท่ากับเท่าไหร่4ด้านรวมกันเนี่ยมันจะมีความยาวรอบรูปเป็นเท่าไหร่ทั้ง4ด้านรวมกันหนูก็เอา 7 บวก 13 บวกอีก 7 บวกกับอีก 13 4 ด้านรวมกันความยาวรอบรูปนั้นยาวเท่ากับ 20 หน่วยครับยาว 20 หน่วยจบเลยอวสานเลยครับ มาดูข้อนี้กันหน่อยครับหนูครับอ้าวหนูลองหยุดวิดีโอพอสไว้แล้วลองคิดเองสักนิดดูก่อนนะครับ ไอ้ข้อเนี่ยหนูเขาบอกหนูว่าเขาซื้อขนมปังใส่ครีมเนี่ยนะครับชิ้นละ12 บาทส่วนไอ้ขนมปังใส่ลูกเกดเนี่ยไอ้นี่ชิ้นละ8 บาทครับหนูครับเอาขออนุญาตเอามาเขียนใหม่นะครับ ไอ้ขนมปังลูกเกดนี่ชิ้นละ8ใส่ครีมนี่ชิ้นละ12นะครับอย่างนี้ ทีนี้ครูขออนุญาตสมมุติว่าครูเนี่ยไปซื้อไอ้ไส้ครีมเนี่ยนะครับมาจำนวนเท่ากับ x ชิ้นซื้อกี่ชิ้นก็ไม่ทราบครับหนูสมมุติว่าซื้อมา x ชิ้น ทีนี้ครับโจทย์บอกโค้ดลับมาอันหนึ่งเขาบอกว่าไอ้ขนมปังลูกเกดเนี่ยเราจะซื้อจำนวนชิ้นมากกว่าไส้ครีมไปอีก2อันครับเยอะกว่าไส้ครีมไป2อัน เอ๊ะ เมื่อกี้เนี่ยหนูซื้อไอ้ขนมปังไส้ครีมไป x ชิ้น ไอ้ลูกเกดมันต้องมากกว่าไปอีก2ชิ้นนะแสดงว่าหนูซื้อขนมปังลูกเกดไป x บวก2ชิ้นจริงไหมอ่ะก็เยอะกว่าไอ้ไส้ครีมไป2ชิ้นไงเคร ไอ้คิดต่ออีกนิดนึงครับหนู ไอ้ขนมปังไส้ครีมเนี่ยมันชิ้นละ12 บาทแล้วหนูซื้อมา x ชิ้น ตกลงนี่หนูจ่ายสตังค์ไปเท่าไหร่วะซื้อไอ้ไส้ครีมนี่จ่ายสตังค์ไปเท่าไหร่ มันก็ต้องเอา12ไปคูณ x จริงไหม1ชิ้นเนี่ย12 บาทเพราะนั้น x ชิ้นก็ต้องเอา12ไปคูณ x แล้วไอ้ขนมปังลูกเกดเนี่ย หนูซื้อไปชิ้นละ8 บาทจำนวน x บวก2ชิ้นตกลงหนูจ่ายสตังค์ไปกี่บาทครับเนี่ยจ่ายสตังค์ซื้อลูกเกดไปกี่บาท ก็ต้องเอา8ไปคูณกับ x บวก2สิจริงไหมจริงไหม เอาแค่นี้ก่อนไหมเอาแค่นี้ก่อนไหม หนูลองพอสวิดีโอไว้เสร็จแล้วหนูลองทบทวนตรงนี้หน่อยนะครับหนูครับไอ้ที่เหลือเนี่ยเหลืออีกนิดเดียวครับเดี๋ยวจบเดี๋ยวจบนะครับ ทีนี้ครับหนูโจทย์บอกว่าหนูจ่ายเงินทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยซื้อขนมปังใส่ครีมซื้อลูกเกดเนี่ยนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจ่ายเงินรวมกันไป296 บาท เงินทั้งหมดเนี่ยรวมกันเท่ากับ296นั่นแสดงว่าถ้าหนูเอา 12x นะครับไปบวกกับ8คูณด้วย x บวก2เนี่ยนะครับหนูครับเนี่ยก็คือเอาไอ้เงินพวกเนี้ยบวกกันมันจะไปได้เท่ากับ296พอดีพอดีครับนี่สร้างสมการมาได้หนึ่งอันอย่างนี้ แล้วเขาถามหนูว่า ตกลงหนูซื้อไอ้ ขนมปังไส้ครีมมากี่ชิ้นครับเนี่ยซื้อขนมปังไส้ครีมก็คือ x เนี่ย กี่ชิ้นครับหนูครับให้หนูหา x นั่นเองเอาว่าง่ายๆนะครับก็มานั่งแก้สมการตัวนี้ อะไรจะแก้ยังไงเอ้าครูทำให้หนูดูเสียเลยและเดี๋ยวหนูลองเอาไปทำทบทวนดูนะครับ ไอ้นี่จะแก้นะครับ 12x นี่หนูเอาไว้เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งนะครับ แต่ไอ้8เนี่ยหนูจะต้องเอาคูณกระจายใส่เข้าไปในวงเล็บเอา8นี่คูณกระจายใส่นะครับ8คูณ x ก็กลายเป็น 8x 8คูณ2 8คูณ2ได้16ครับหนูเท่ากับ296เสร็จแล้วหนูย้าย16ตัวเนี้ยอยู่ข้างซ้ายเป็นบวกย้ายมาข้างขวามาเป็นลบครับก็กลายเป็น296ลบ16เหลือเท่าไหร่วะหนูว่าเหลือเท่าไหร่วะเหลือ280โอเคไหมลบแล้วเหลือเท่านี้ ไอ้ตรงนี้นี่ก็จะเหลือ 12x บวก 8x 12x กับบวกอีก 8x ก็จะต้องกลายเป็น 20x จริงไหมครับ แล้วหนูอยากจะหา x อยากได้ x หนูต้องย้าย 20 ตัวนี้ครับอยู่ข้างซ้ายเป็นคูณย้ายมาข้างขวานะครับก็จะมาเป็นหารอยู่เป็นคูณย้ายมาเป็นหารก็จะได้ x เท่ากับ280ส่วน20เสร็จแล้วหนูตัดครับเอา0ตัด0เอา0ตัด0และเอาไป2ตัดครับ2 1 2 2 4 8ตกลงหนูจะได้ x เป็น14นี่ก็แสดงว่าหนูซื้อไอ้ขนมปังไส้ครีมเนี่ยไป14ชิ้นครับ เขาถามว่าซื้อไส้ครีมกี่ชิ้นก็ตอบเลยครับตอบเลยครับซื้อไส้ครีมตรงเนี้ยไป14ชิ้นจบข่าวครับหนูครับเอา หนูลองค่อยๆวิเคราะห์เจาะหน่อยนะครับ อีกสักข้อสิครับหนูครับเอาหนูลองอ่านโจทย์ดูก่อนนะครับแล้วลองตั้งสติคิดเองสักนิดหนึ่งครับ ไอ้ข้อนี้หนูเขาบอกหนูว่าเราซื้ออิฐชนิด B นะครับอิฐชนิด B ก้อนละ13 บาท แล้วซื้ออิฐชนิด A นะครับก้อนละ9 บาทอย่างนี้ครับหนูอย่างนี้ ทีนี้ครูขออนุญาตสมมุติเพิ่มซะเลย สมมุติว่าครูซื้ออิฐชนิด B เนี่ยนะครับมาจำนวนเท่ากับ x ก้อนครับซื้อกี่ก้อนก็ไม่ทราบ5ก้อน6ก้อนครูก็ไม่รู้ครูสมมุติว่าซื้อมาจำนวนเท่ากับ x ก้อน A ทีนี้โจทย์บอกรหัสมันหน่อยหนึ่งเขาบอกว่าไอ้อิฐชนิด A เนี่ยหนูซื้อมากกว่าไอ้ชนิด B ไป4ก้อนครับ ไอ้ A เนี่ยมันซื้อเยอะกว่าไอ้ B ไป4ก้อนเฮ้ย เมื่อกี้เนี่ยเราซื้ออิฐ B ไป x ก้อน ไอ้ A นี่มันต้องเยอะกว่าไปอีก4ก้อนนะ A นี่มันต้องเยอะกว่าไปอีก4ก้อนแสดงว่าหนูซื้ออิฐ A ไปกี่ก้อนครับเนี่ยมันก็ต้องเป็น x บวก4จริงไหมก็เยอะกว่าไป4ก้อนนะครับหนูครับ เดี๋ยวขออีกนิดเดี๋ยวต่ออีกนิดนึงครับหนู ไออิฐชนิด B เนี่ยมันก้อนละ13 บาท1ก้อนเนี่ยมัน13 บาทแล้วหนูซื้อไป x ก้อนตกลงหนูจ่ายเงินซื้ออิฐ B ไปเท่าไหร่วะนะจ่ายเงินซื้ออิฐ B ไปเท่าไหร่ ก็ต้องเอา13ไปคูณกับ x ครับหนูกลายเป็น 13x นี่คือเงินที่เอาไปซื้ออิฐ B แล้วไออิฐ A ล่ะก้อนละ9 บาทเนี่ยก้อนเดียว9 บาทแล้วหนูซื้อไป x บวก4ก้อนตกลงจ่ายเงินไปกี่บาทครับเนี่ยก็ต้องจ่ายเงินไปเท่ากับ x คูณ9นะครับคูณกับ x บวก4นี่คือเงินที่เอาไปซื้อ A ครับหนูครับเอาแค่นี้ก่อนไหมมันจะได้ไม่เยอะเกินนะหนูนะเอาหนูลองตั้งสติคิดวิเคราะห์แค่นี้ก่อนนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวทำต่ออีกหน่อยเดียวเดี๋ยวจบละนะครับ ทีนี้ครับโจทย์ก็บอกว่าไอ้เงินทั้งหมดที่หนูเอาไปซื้ออิฐ B อิฐ A เนี่ยนะไอ้เงินทั้งหมดเนี่ยนะมันจะเท่ากับ366 บาทพอดีเนี่ยโจทย์บอกนะฮะโจทย์บอกนะเงินทั้งหมดเนี่ยรวมกันได้366นั่นแสดงว่าถ้าหนูเอาไอ้2ตัวนี้บวกกันนะครับก็คือเอาไอ้ 13x นะครับไปบวกกับ9คูณด้วย x บวก4เนี่ยบวกกันดีๆมันจะเป็นเงินทั้งหมดที่ใช้ครับก็เป็น366แล้วก็ถามหนูว่าหนูซื้ออิฐ B มากี่ก้อนครับซื้ออิฐ B มากี่ก้อนก็คือให้หนูหา x ครับข้อนี้ให้หา x แล้วมันจะหาไงวะก็ต้องนั่งแก้สมการอันนี้ แล้วแก้ไงอะสมการนี้แก้ไงเอาครูสาธิตให้ดูเลยละกัน จะแก้สมการอันนี้นะครับ 13x นี่หนูเอาไว้เฉยๆไม่ต้องไปยุ่งนะ ส่วนไอ้9เนี่ยหนูเอาคูณกระจายเข้าไปในวงเล็บครับเอา9คูณกระจาย9เจอ x ก็กลายเป็น 9x 9คูณ4คูณกันนะครับ9คูณ4ก็ได้36ครับ เสร็จแล้วหนูย้ายไอ้36ตัวนี้แหละอยู่ข้างซ้ายเป็นบวกย้ายมาข้างขวาก็มาเป็นลบ จากบวกย้ายมาเป็นลบก็จะกลายเป็น366ลบออกด้วย36เหลือเท่าไหร่ครับหนูเหลือ330ครับเหลือ330ทั้งฝั่งนี้นี่ก็จะเหลือ 13x บวก 9x เอาบวกเลยครับได้เท่าไหร่ครับ 13x บวก 9x บวกแล้วก็ต้องกลายเป็น 22x อยากได้ x อยากได้ x ก็ย้าย22ครับอยู่เป็นคูณย้ายมาเป็นหารนะไอ้22เนี่ยถ้าหนูย้าย22ลงมาเป็นหารอย่างนี้นี่ย้าย22ลงมาเป็นหารอย่างนี้ โอ้ยหนูตัดจอหน่อยเดียวเดี๋ยวหนูได้ x ละ อันนี้เอาแม่11ตัดนะครับ11 3ได้33 11ตัด0ได้0 11ตัด22เอาแม่11นะ11ตัด22ได้2ครับได้2แล้วก็เอา2ไปตัด30สุดท้ายหนูได้ x ละต่อตรงนี้นิดนะฮะข้อนี้สุดท้ายจะได้ x เป็น15ครับนี่ก็ตอบเลยนะครับว่าหนูซื้ออิฐ B เนี่ยซื้ออิฐ B ไปกี่ก้อนครับหนูก็15ก้อนนี่แหละซื้ออิฐ B ไป15ก้อนเอ้าจบเรียบร้อยครับ เอ้าข้อต่อไปครับหนูครับ ไอ้โจทย์มันจะยาวๆหน่อยนะครับช่วงเนี้ยหนูลองค่อยๆตั้งสติอ่านดูนิดนะครับ ไอ้ข้อเนี้ยหนูเขาบอกว่าเรามีถุงผ้าเนี่ยนะครับใบละ8บาทนี่ราคามันถุงกระดาษเนี่ยราคาใบละ5บาทครับหนูครับ ทีนี้ครูขออนุญาตสมมุตินะ สมมุติว่ายายจี๊ดอะ มันไปซื้อถุงกระดาษมาจำนวน x ใบซื้อกี่ใบก็ไม่รู้สมมุติว่ายายจี๊ดไปซื้อถุงกระดาษมา x ใบ ทีนี้โจทย์มีโค้ดลับอยู่ตัวหนึ่ง เขาบอกว่าจำนวนถุงผ้าที่ซื้อเนี่ยมันจะมากกว่าถุงกระดาษไป9ใบนะครับไอ้ถุงผ้านี่มันจะเยอะกว่าไปอีก9ใบ ถ้างั้นถุงกระดาษซื้อมา x ใบถุงผ้าก็ต้องซื้อมา x บวก9ครับหนูครับเพราะมันต้องเยอะกว่าไปอีก9ใบไงจริงไหมจริงไหม เฮ้ย เดี๋ยวขออีกนิดนึงขออีกนิดนึง ไอ้ถุงกระดาษนี่มันใบละ5บาทหนูซื้อมา x ใบยายจี๊ดซื้อมา x ใบตกลงเนี่ยต้องจ่ายเงินกี่บาทวะไอ้ถุงกระดาษเนี่ยต้องจ่ายเงินกี่บาท มันก็ต้องเอา5ไปคูณกับ x จริงไหม ใบละ5บาทจำนวน x ใบเงินที่จ่ายก็คือ5คูณ x ส่วนถุงผ้านั้นใบละ8บาทซื้อมา x บวก9ใบแสดงว่าต้องจ่ายเงินเท่าไหร่ครับจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ต้องจ่ายเงินไป8คูณกับ x บวก9นั่นเองครับนี่คือเงินที่ต้องจ่ายในการซื้อถุงกระดาษและถุงผ้าครับหนูครับเอาแค่นี้ก่อนไหมเอาแค่นี้ก่อนไหมเอาหนูคิดแค่นี้ตามก้นครูมาแล้วเดี๋ยวต่ออีกเล็กน้อยก็จะจอดแล้วครับข้อเนี้ย ทีนี้ครับโจทย์เขาบอกว่าถ้าเอาเงินทั้งหมดนี่มารวมกันนะครับเอาเงินทั้งหมดมาบวกกันนะครับมันจะต้องเท่ากับ215บาท เอาถ้าอย่างนั้นแสดงว่าถ้าหนูเอา 5x นะครับไปบวกกับ 8 คูณด้วย x บวก 9 นี่คือเอาเงิน 2 ตัวนะบวกกันนะมันจะได้ 215 พอดี แม่ ถ้าเขียนสมการมาอย่างนี้ได้หนูก็แก้สมการต่อได้สิครับเนี่ย ไอ้นี่หนูเอา 8 คูณเข้าไปในวงเล็บเลยนะครับ8 คูณ x ก็กลายเป็น 8x 8 คูณ 9 ก็จะได้ 72 ส่วนไอ้ 5x นี่ก็อยู่เฉยๆไอ้ 215 นี่ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับ เอาแก้สมการต่อครับหนูย้าย 72 ข้ามฝั่งนะครับจากบวกมาเป็นลบครับลบ 72 ครับ เอาแล้วเหลือเท่าไหร่ครับ215ลบ72เหลืออะไรครับเหลือเอา5ลบ2เหลือ3 21ลบเหลือ143ครับเหลือ143แล้วหนูเอา 5x 8x บวกกันก็จะกลายไปเป็น 13x อุบะจะจบแล้ว อยากได้ x หนูอยากหา x หนูก็ต้องย้าย 13 นะครับจากคูณลงมาเป็นหารครับมันจะได้ x เท่ากับ143ส่วน 13 หนูลองฝึกหัดตัดทอนเองนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยตัดแล้วมันจะได้ x เป็น 11 พอดีครับผมได้ x เป็น 11 พอดี เอาแค่นี้ก่อนไหมเอาแค่นี้ก่อนไหมเอาหนูสร้างสมการแล้วก็แก้หา x ให้ทันครูแค่นี้ก่อนและเดี๋ยวครูจะสรุปคำตอบอีกนิดนึงนะครับเหลือคำตอบอีกหน่อยนึง ทีนี้ครับหนูไอ้ x ที่หนูหามาได้เนี่ยนะครับมันคือจำนวนถุงกระดาษตรงนี้ครับคือจำนวนถุงกระดาษนี่เราจะได้ว่าเราซื้อถุงกระดาษไป11ใบ เอาแล้วถ้างั้นซื้อถุงผ้าไปกี่ใบครับหนูเขาถามถุงผ้าเขาถามถุงผ้าถามว่าซื้อถุงผ้าไปกี่ใบ ถุงผ้าก็ต้องเอา x ไปบวก9ครับถุงผ้านะครับเอา x ไปบวก9คือเอา11ไปบวก9มันจึงได้ว่าเราซื้อถุงผ้าไป20ใบครับ ข้อนี้ตอบนะครับซื้อถุงผ้าไปทั้งสิ้นทั้งหมดทั้งมวล20ใบเขาถามถุงผ้าตอบ20ใบครับจบจริงๆนะครับ